และนี่คือร้านข้าวแกงสิบบาทที่เราสามารถตักข้าวได้ไม่อั้นและมีข้าวแกงให้กินหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดปลาดุกต้มยำไก่แกงเขียวหวานผัดหอยลายผัดเผ็ดเป็ดผัดผักเครื่องในไก่หนังไก่ทอดกรอบไข่พะโล้และไข่ลูกเขยและอีกหลากหลายเมนู
กับข้าวแต่ละอย่างน่ากินมากปริมาณสิบบาทได้ถือว่าเยอะเลยนะนี่ให้ดูตัวอย่างอันนี้ผัดเผ็ดเป็ดเป็นเนื้อเป็ดล้วนๆเนี่ยสิบบาทเว้ยทุกคนเยอะอันนี้คือเยอะเลยเยอะเลยแต่อย่างพวกไข่เนี่ยจะได้ฟองเดียวไข่ลูกเขยฟองเดียวไข่พะโล้ฟองเดียวอย่างอันนี้เป็นแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนี่ก็สิบบาทโอ้ยดูดิเยอะนะเยอะนะมีมะเขือมีปลากายประมาณสามชิ้นชิมเขียวหวานก่อนเลยละกันเอาเรื่องเอาชัย อืม แกงเขียวหวานที่นี่จะออกหวานต้นๆแล้วก็เค็มปลายจะมีความหวานกับเค็มซึ่งรสชาติดีเลยตัวปลากายเนื้อหนึบๆเออถ้าราดข้าวนี่กินเนี่ยกำลังดีเลย perfect เลยรสชาติค่อนข้างไปทางเข้มข้นจัดจ้านสิบบาทไม่น่าเชื่อนะสิบบาทรสชาตินี้ถือว่าโอเคนะเขียวหวานดีเขียวหวานดีกินได้เรื่อยๆอ่ะไม่ได้มันมากไม่ได้นัวมากแต่เป็นเค็มหวานและอีกอย่างหนึ่งที่เดินผ่านแล้วต้องสั่งแน่นอนนี่คือผัดหอยลายทุกคนผัดหอยลายสิบบาทอ่ะเราจะมานับกันได้กี่ตัวสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวจริงๆถ้าเขาตักให้สิบตัวก็ตักได้แหละบางทีแบบมันก็จะปนๆกันตาม feeling ของแม่ค้าที่แบบตักหนึ่งทัพพีตกตัวละบาทอ่ะเป็นหอยลายแบบไซส์แบบตัวดีนะกำลังดีตัวใหญ่แล้วก็ไม่มีโคลนเออต้องลองดูจะเป็นไงนะ โอ้โห บอกเลยมาห้าจานก็หมดหอยลายเข้มข้นมากเนื้อเด้งเด้งหนึบหนึบรสชาติเข้มข้นเผ็ดเค็มหอมกำลังดีเลยหอมใบโหระพาที่เขาใส่ผัดหอยลายเข้มข้นมากร้านนี้ค่อนข้างไปทางติดหวานนิดนึงนะหลังจากที่ชิมมาสองเมนูค่อนข้างไปทางหวานเออต้องลองดูอีกสักเมนูอ่ะเอาแกงแกงอีกสักเมนูหนึ่งนี่นี่คืออะไรต้มยำเหรอต้มยำไก่ อ่า โอ้ต้มยำไก่อันนี้ดีเป็น feel แบบต้มยำไก่บ้านหอมหอมความเปรี้ยวมาจากมะขามหน่อยแล้วก็มะนาวนิด อ่าอุ้ยอุ้ยต้มยำอันนี้ดีนี่ไก่ก็จะเป็นแบบไก่แบบไก่สับเป็นชิ้นอย่างนี้ไก่ชิ้นอยู่แล้วก็จะมีเห็ดอ่าดูปริมาณสิบบาทนะเยอะนะอันเนี้ยต้มยำแนะนำไม่ควรพลาดต้มยำดี อืม อยากสั่งกลับบ้านเลยต้มยำอีกอย่างหนึ่งทีเด็ดที่ทุกคนต้องสั่งก็คือนี่คือทอดมันทุกคนสิบบาทได้สี่ชิ้นอุ้ยเยอะนะเป็นทอดมันปลาเออสิบบาทได้สี่ชิ้นชิ้นแบบใหญ่กำลังกิน อุ้ยรสชาติดีเลยอืม รสชาติทอดมันแบบว่ามีความหอมหอมพริกแกงเออแล้วก็แบบทอดมากำลังดีกรอบนอกนุ่มในอุ้ยผมถือว่าดีนะราคาสิบบาทได้สี่ชิ้นเนี่ยตกชิ้นละสองบาทห้าสิบคุ้มอันนี้ถือว่าคุ้มแนะนำใครที่มากินร้านนี้ต้องสั่งนะเป็นเมนูเหมือนเป็นเมนูบังคับอะที่ทุกคนต้องสั่งและอีกเมนูหนึ่งนี่อันนี้ทางร้านก็บอกว่า signature ที่ทุกคนมาก็ต้องสั่งนี่คือหนังไก่กรอบมันเป็น feel แบบหนังไก่ทอดกรอบแล้วไปผัดซอสอะไรสักอย่างต้องลองชิม โอ้โห เอานี้ไม่สิบถ้วยก็ได้เออไม่น่าล่ะอันนี้เขาทอดเป็นรอบที่สองแล้วมีแต่คนมาถามหนังไก่ทอดเนี้ยคือหนังไก่ทอดเขาจะเป็นหนังไก่ทอดแบบกรอบทอดกรอบแบบฟูเลยแล้วตัวที่เขาผัดเคลือบเนี่ยมันเป็น feel เหมือนปลาดุกผัดเผ็ดอ่ะ มันจะมีความหวานหวานเคลือบไปในไก่ไก่จะมีความกรอบแล้วก็หวานอันนี้คือโคตรโหดโคตร the best ไม่ควรพลาดทั้งประการทั้งปวงไก่กรอบนี้โคตรดีผมก็จะสั่งกลับบ้านอีกสักสิบอ่ะเออไปกันต่อข้างๆกันนี่คือผัดเผ็ดปลาดุกน่าจะเป็น feel พริกแกงคล้ายๆตัวไก่กรอบอันนี้ก็จะเป็นปลาดุกกรอบนะแล้วผมนี่สายปลาดุกเลยผมบอกเลย อืมร้านนี้ทอดปลาดุกได้กรอบมากเป็นการกรอบที่แบบเราสามารถกินได้ทั้งกระดูกอ่ะเราสามารถกินได้ทั้งกระดูกแล้วตัวพริกแกงที่เขาใส่เนี่ยมันจะมีความหวานหวานเคลือบอยู่และเป็นความหวานแบบหวานแล้วก็เผ็ดนิดๆปลาดุกที่นี่ดีรสชาติแบบดีเข้มข้นเข้าไปในเนื้อปลาดุกแล้วกรอบที่สำคัญเลยคือถ้าปลาดุกกรอบอ่ะเมนูนี้จะอร่อยมากถ้าปลาดุกกรอบอ่ะยังไงเมนูนี้ก็อร่อยซึ่งปลาดุกร้านนี้กรอบมากเออปกติผมเคยเจอแบบมันกรอบจนมันเหี่ยวจนมันเหนียวไปแล้วอ่ะนึกออกไหมกัดแล้วแบบบางทีมันเป็นเนื้อผงๆนะแต่เนี้ยเนื้อแบบแน่นและกรอบต่อมาครับผมนี่คือผัดเผ็ดเป็ดเป็ดผัดเผ็ดอะไรสักอย่างเออเอาลองชิมดูนะ อู้ feeling เนื้อสัมผัสแรกเหมือนเรากินผัดเผ็ดหมูป่าแต่ไม่ใช่นะร้านนี้ร้านอิสลามเป็ดจะมีความกลิ่นหอมๆของเป็ดแล้วก็เนื้อจะมีความเหนียวเหนียวแน่นๆแต่ไม่ได้เหนียวถึงขั้นเคี้ยวไม่ได้นะจะมีความเหนียวนุ่มอ่ะเออเรียกอย่างนี้ดีกว่ามีความสู้ฟันเด้งๆแต่ตัวพริกแกงที่เขาใส่มันเนี่ยเข้มข้นมากเผ็ดจัดจ้านเอออันนี้แบบเผ็ดเลยอันนี้เผ็ดเลยถ้าใครไม่กินเผ็ดต้องลองดูเมนูอื่นเป็นรสชาติเผ็ดแบบจัดจ้านกินผัดเผ็ดเป็ดเผ็ดเผ็ดแล้วนี่ดีกว่ามาเบรกกันที่ไข่ลูกเขยนี่มาเป็นลูกอ่ะสิบบาทเนี่ยจะได้ฟองเดียวนะเอออ่ะลองดูรสชาติจะเป็นยังไง อ่าราดน้ำลงไป อืม อืมน้ำไข่ลูกเขยเข้มข้นมากหวานแล้วก็มีความเปรี้ยวหอมๆเออเป็นเปรี้ยวแบบเปรี้ยวมะขามแต่หวานนำเลยแล้วรู้สึกเข้มข้นไม่ได้กระหล่องกองแก่งไม่ได้แบบเป็นน้ำหยดๆอันนี้เนืดๆข้นๆหรือไข่ลูกเขยดีอุ้ยนี่เป็นอีกหนึ่งร้านเลยนะที่ผมรู้สึกว่าทำไข่ลูกเขยได้ดีมากตัวซอสอ่ะเออตัวไข่อ่ะโอเคแหละตัวไข่อาจจะทั่วๆไปก็ความสุกกำลังดีไข่ดำนิดๆตัวน้ำโคตรดีตัวน้ำมีความเข้มข้นแล้วก็แบบถึงเครื่องของไข่ลูกเขยอ่ะเอออ่ะลองกินไข่ลูกเขยดูไข่ลูกเขยคือทีเด็ดเลยนี่นี่นี่ให้ดูน้ำราดให้ดูน้ำราด ดูความหนืดของน้ำราดถ้าใส่พริกขั่วน่าจะแบบครบรสราดลงไป
ใช่
โอ้โห
อืมเป็นไข่ลูกเขยที่ซอสแบบเข้มข้นมากอ่ะ
แบบถึงจริงๆอ่ะ
อืมเปรี้ยวมะขามแล้วก็หวานเฮ้ยเป็นไข่ลูกเขยที่อร่อยอร่อยอร่อยกว่าร้านข้าวแกงทั่วไปด้วยเอาจริงๆอร่อยมาก
นานๆที่จะเจอไข่ลูกเขยรสชาตินี้เอาบอกตรงๆอร่อยนี่ข้างกันเลย
อืม อร่อยอร่อย ไข่พะโล้
ไข่พะโล้ต่อครับผม
อุ้ยแต่สิบบาทนี่คือไข่กับเต้าหู้มา
อ่า
เน้นๆเลยนะ
ก็ได้ไข่ฟองหนึ่งเต้าหู้ชิ้นหนึ่งอ่าลองชิมเต้าหู้กับน้ำพะโล้ดู
อืม อืม ไข่พะโล้ไม่ค่อยเค็ม feel แบบกินเรื่อยๆอ่ะได้แต่ไม่ค่อยเค็มดีดีได้อยู่นี่ดีกว่าเมนูที่เขาสั่งมาผัดผักสิบบาทโคตรเยอะอ่ะ
อ่า เฮ้ย นี่คือผัดผักดูเหมือนจะเป็นเครื่องในไก่ไหมใส่เข้าไปข้างในผัดเผ็ดอ่าจะเป็นเครื่องในไก่นี่กับผัดผักอ่าลองดูลองดู
แต่เห็นในถาดดูน่ากินมากเลยนะอันเนี้ย
เออใช่
อืม อร่อยกินกินมารู้สึกว่าร้านเนี้ยมีความแอบติดหวานนิดนึง
อ่า
มันจะมีความแบบหวานหวานนำนำรสชาติอื่นมาหน่อยแต่
เออใช่
อร่อย
มันเป็นหวานกลมกล่อมแล้วกันมันไม่ใช่หวานโดดนะ
อืม ไม่หวานโดด
อร่อยอร่อยติดใจติดใจอ่ะนี่นี่นี่ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนี่เลยเป็นผัดเผ็ดปลาดุกโดยเป็นปลาดุกสดอ่า
อืม ที่สั่งจานนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่ใช่ปลาดุกหรอกสั่งเพราะว่ามะเขือ
มะเขือ
นี่ มะเขือเป็นตอนๆเลย
คือเป็นคนชอบกินมะเขือมากอะมะเขืออะไรก็ได้ที่เป็นมะเขือ
อ่า
เฮ้ยอร่อย อืม
เป็นไง
เอาจริงร้านนี้ทำกับข้าวอร่อยนะ เอาง่ายๆก็คือร้านข้าวแกงแต่สิบบาท
แบบอารมณ์แบบเรามาตักข้าวเนี่ยข้าวเนี่ยคือสิบบาทตักได้ไม่อั้น
ใช่ถ้าไปร้านอื่นอ่ะก็คือเป็นข้าวแกงแบบนี้แหละแต่ก็ราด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 ไปเลยใช่ปะแต่อันนี้ก็คือรสชาติอะเหมือนร้านข้าวแกงที่เรากินแต่ในราคาสิบบาทอะเราได้มาเป็นเหมือนกับข้าวอะ
ใช่ ใช่ แล้วกินได้หลากหลายเนี่ย
เออแล้วกินได้เยอะอะ
อย่างอันเนี้ยสั่งมาสิบเอ็ดอย่างก็คือหนึ่งร้อยสิบบาทรวมข้าวเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม แล้วข้าวคือเติมได้ไม่อั้นตักได้ไม่อั้น
เออ คือข้าวเนี่ยเขาคิดตังค์สิบบาทนะแต่ตักได้ไม่อั้นเติมได้ไม่อั้นแต่เกี้เห็นโต๊ะข้างหลังอ่ะเขาสั่งกับข้าวสองอย่างแล้วเขาก็ตักข้าวแบบพูนก็ได้
ใช่ อ๋อพูนเออเห็นอยู่พูนขึ้นมาประมาณนี้เลยกับข้าวแค่สองอย่างใช่แต่รสชาติรสชาติคือคืออร่อยเลยนะ
ใช่ พูนก็ได้ทำอย่างนั้นก็ได้ คือแบบเฮ้ยร้านนี้ถือว่าดี เออ
สำหรับเขาเขาคือถือว่ารสชาติอะอร่อยเลยเข้มข้นกว่าร้านข้าวแกงแถวบ้านเยอะ
จริงจริงจริง
และสำหรับใครที่อยากมากินร้านข้าวแกงสิบบาทฟาตีเขาอยู่แถวหนองจอกถนนเลียบวารีเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ใต้คลิปนี้บอกเลยครับมาที่นี่สิบบาทยี่สิบบาทก็อิ่มได้